สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์วานีอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้อาจารย์ทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน ในระหว่างช่วงวันที่ 5-11 มีนาคมนะคะ เรามาเริ่มกันที่การเงินกันก่อนเลยค่ะ การเงินในสัปดาห์นี้ ท่านจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับทางด้านการเงินแบบที่ท่านไม่ได้คาดหมายแบบปุบปับนะคะ โดยดาวประจำตัวโคจรไปอยู่ในเรือนกระดุมพระ เรือนการเงินได้ตำแหน่งราชาโชคร่วมกับดาวมฤตยูนะคะ จึงทำให้ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภลอย อาจจะได้กำไรจากสิ่งที่ท่านลงทุนไว้นะคะ เงินตกเบิก เงินประกัน หรือว่าเงินค่าคอมมิชชั่น จะได้เร็วได้มากกว่าที่ท่านคาดคิด แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ในสัปดาห์นี้ เนื่องจากดาวเจ้าเรือนการเงินดาวศุกร์นะคะ ยังโคจรอยู่ในเรือนวินาศได้ตำแหน่งมหาอุด ท่านมีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย ไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะ อาจารย์ก็ขอให้ท่านระมัดระวังดูแล เรื่องค่าใช้จ่ายให้รอบคอบนะคะ การงานในสัปดาห์นี้มีเกณฑ์รุดหน้าแบบก้าวกระโดดนะคะ ด้วยดาวพระเสาร์ดาวตัวแทนเจ้าเรือนการงานของท่าน โคจรไปอยู่ในเรือนลาภะ ร่วมกับดาวอาทิตย์คู่ธาตุเจ้าเรือนปุตตะโปรเจกต์โครงการ และร่วมกับดาวพุธคู่สมพลนะคะ จากเรือนสหัชชะ มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้รับข่าวดีในเรื่องการปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่สูงขึ้น มีความรับผิดชอบที่มากขึ้น เนื้องานอาจจะยากขึ้นเหนื่อยขึ้นหนักขึ้น แต่นี่คือโอกาสและก็เป็นความก้าวหน้าในเรื่องการทำงานของท่านนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหางาน ตกงานอยากย้ายงานเปลี่ยนงาน มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้รับข่าวดีได้รับงานใหม่ในสัปดาห์นี้นะคะสำหรับนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายออนไลน์นะคะ มีเกณฑ์ที่ท่านจะคึกคักเป็นพิเศษ จะมีทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่มาออเดอร์สินค้าของท่าน ยอดขายดี ค้าขายปังค่ะ เคล็ดลับเสริมมงคลนะคะ อาจารย์ขอแนะนำให้ท่าน บูชาเหรียญพระราหูเทวีโชค ติดตัวประจำตน และทาสุดยอดสีพึ่งพระแม่ลักษมีนะคะ ท่านจะช่วยประทานโชคลาภความมั่งคั่งและความสำเร็จ เจรจาเสริมเสน่ห์ยอดขายปังแน่นอนค่ะ สำหรับความรักในสัปดาห์นี้นะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วมีเกณฑ์ที่ท่านอาจจะมีปากเสียงกับคนรักของท่านบ้างเล็กน้อยนะคะ ด้วยดาวปัตตนิคู่ครองของท่านโคจรไปอยู่ในภพวินาศจึงทำให้อาจจะเกิดความหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจรำคาญใจ ก็ขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะ การได้ออกทริปร่วมกันออกไปท่องเที่ยวด้วยกัน อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นค่ะ ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ที่ท่านจะเสน่ห์เนื้อหอม มีคนเข้ามาจีบท่าน แต่ให้ท่านระมัดระวังเรื่องคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ ก็ให้เช็คก่อนให้รอบคอบ ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีที่ท่านจะเลือกคบกับใครในตอนนี้นะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพในสัปดาห์นี้ มีเกณฑ์ที่ท่านจะ ทำงานหนักเครียดจนพักผ่อนไม่เป็นเวลา นอนหลับไม่เพียงพอ ส่งผลให้สมองเบลอมึนงง และมีผลกระทบต่อการตัดสินใจตามมานะคะ อาจารย์ขอแนะนำให้ท่านดูแลตัวเองด้วยการจิบน้ำอุ่น ออกกำลังกายและพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอค่ะ จะดีต่อสุขภาพของท่าน สำหรับ คำทำนายในสัปดาห์นี้อาจารย์ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไป ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราทีม horasidfuntong ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ